มีคนจับตามองคุณอยู่ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Temperance พลังงานของคนราศีธนู The Tower พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองมากๆ ดีก็ดีมากๆ ร้อนร้ายก็ร้ายสุดๆนะคะ แต่ว่าร้ายไม่ใช่ร้ายเจ้าเล่ห์นะคะ แต่ว่าเป็นร้ายแบบอารมณ์ร้าย อารมณ์ร้อน ด่วนตัดสินใจหงุดหงิดง่ายนะคะ เวลาที่อารมณ์ดีก็หัวเราะ ร่าเริง สดใส ยิ้มแย้มมากๆนะคะ อารมณ์ของคุณค่อนข้างชัดเจน เวลาใจดีก็ใจดีมากๆ อบอุ่นอ่อนโยนจริงใจ มีอะไรให้ได้ก็ให้หมดนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณมีสิ่งที่รอคอย มีคนที่รอคอย มีเป้าหมายที่รอคอย แล้วก็พยายามจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เป้าหมายนั้นประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าคนที่จับตามองคุณอยู่เขาคือใครนะคะ ใครจับตามองคุณอยู่ขอไพ่บอกที เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน The Empress พลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เป็นคนจิตใจดี รักใครรักจริงนะคะ เก่งทั้งงานนอกบ้านในบ้าน เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนเข้มแข็ง เป็นคนที่สู้ไม่ถอย ปัญหาอุปสรรคอะไรที่เข้ามาพร้อมสู้ไม่กลัวทั้งนั้นนะคะ เซตเป้าหมายแล้วไปให้ถึงไปให้สุด ทำจนสุดความสามารถ รักใครรักจริง รักเดียวใจเดียว รักแล้วก็คือมีแค่คนเดียวไม่มีที่หนึ่งไม่มีที่สองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาจับตามองคุณทำไมนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงจับตามองคุณอยู่ เพราะอะไรนะคะ มีเรื่องราว มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจนะคะ มีบางอย่างให้ต้องแก้ไข ให้ต้องเคลียร์ใจกัน ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของหัวใจกันด้วยนะคะ พูดคุยเปิดใจให้อภัยนะคะ หาทางออกร่วมกันนะคะ สองเหรียญคิดทบทวนนะคะ ไตร่ตรองนะคะ ความละเอียดรอบคอบ มีเรื่องที่จะต้องคิด ต้องตัดสินใจ ที่จะต้องวางแผน ที่จะต้องแก้ไข ที่จะต้องปรับใจกันนะคะ ให้โอกาสการให้อภัยกันนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจเป็นคนคุ้นเคย เป็นคนที่เคยดูแลกันและกันมานะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณมีความทุกข์ที่สุดนะคะ คนคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากๆ แล้วคุณก็ยังคงมีเยื่อใยกับเขาอยู่ เขาเองก็เป็นคนที่ หากว่าเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ดีมากๆคนหนึ่งนะคะ มีปัญหามีประเด็นบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น มีการทะเลาะกันก็ได้นะคะ ขึ้นเสียงใส่กัน หรือว่าคุณอาจจะเผลอพูดบางคำ ที่รุนแรงออกไป โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่แรง อาจจะเป็นคำว่าเลิก โดยที่ไม่ได้ตั้งใจจะเลิกก็ได้นะคะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ตอนที่รักกันก็รักกันดูแลเอาใจใส่กันดีมากๆ ตอนที่ทะเลาะกันแม้ว่าจะเผลอทะเลาะไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้คิดได้อารมณ์เย็นแล้วก็มีความคิดถึงกันและกันแล้วนั่นเอง คนที่จับตามองคุณอยู่ก็เป็นเขา จับตามองคุณอยู่เงียบๆนะคะ ไม่ได้ก้าวก่าย ไม่ได้ทักอะไรมานะคะ แต่ก็มองคุณอยู่ ทั้งอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง แล้วก็ทั้งเป็นห่วงคุณด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ยังคงมีความหึงความหวง เพราะว่ามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แสดงออกถึงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของยังคงรักไม่ปล่อยมือนะคะ เรื่องราวในตอนนี้ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาจากกันนะคะ อาจจะไปไหนไปด้วยกันอยู่ หรือว่าอยู่ด้วยกันอยู่ แต่ว่าถามคำตอบคำ มีการโกรธ มีการงอน ยังไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเอง เขาจึงจับตามองคุณอยู่เงียบๆ อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง คิดอะไร อารมณ์ในตอนนี้เป็นยังไง พร้อมจะพูดจะคุยกันไหม ตัวเขาตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ ที่จะพูดจะคุยจะเคลียร์ใจกับคุณ ขอโอกาสกัน ให้อภัยกันและกัน เคลียร์ใจกันนั่นเอง หากมีปัญหามีประเด็นกับใคร ไม่ได้ถึงขั้นว่าเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์จากกัน แต่ว่าความสัมพันธ์ก็มีปัญหา คุณทั้งคู่ต่างรับรู้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้มีปัญหา มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เขานั่นเองที่จับตามองคุณอยู่ แล้วก็รอคอยที่จะพูดจะคุย จะเคลียร์ใจ จะปรับใจ จะขอโทษ จะหาทางออกในความไม่เข้าใจนี้นะคะ แล้วก็กลับมาหากันเหมือนเดิมด้วยพลังงานของการกลับมานะคะ ไม่ได้ปรับใจเพื่อแยกทางหรือว่าแยกย้าย เป็นการกลับมาหากันยังคงผูกพันยังคงรัก ยังคงมีกันและกันอยู่ ไม่อยากจะอยู่แบบไม่เข้าใจหรือว่ากล้ำกลืนฝืนทนแบบนี้ อยากเคลียร์ใจกันกับคุณนั่นเอง เขาจึงจับตามองคุณอยู่เงียบๆ เฝ้ามองคุณอยู่เงียบๆ รอคอยสถานการณ์ที่จะพูดคุยที่จะกลับมานั่นเองนะคะ